ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แห่แชร์คลิปบีบหัวใจแม่ลูกวัยชราพากันมาลงทะเบียนเราชนะไม่มีเงินติดตัวสักบาท บรรยากาศการลงทะเบียนโครงการเราชนะที่ธนาคารกรุงไทยสาขาต่างๆทั่วประเทศสำหรับผู้ไม่สามารถลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์ยังคงมีเรื่องราวให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดในโลกออนไลน์ มีการแชร์คลิปจากผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ พี ฟอนคามอนฮิเป็นภาพตายายคู่หนึ่งที่พากันมารอลงทะเบียนที่หน้าธนาคารสาขาหนึ่งในจังหวัดกำแพงเพชร โดยผู้โพสต์ระบุว่าเพราะชีวิตคน มันเลือกเกิดไม่ได้สงสารตากับยายจัง มาลงทะเบียน เยียวยาออกจากบ้านเที่ยงคืนมาถึงธนาคารตีสี่ตังไม่มีสักบาทหวังจะได้เงิน เจ็ดพัน คลิปดังกล่าวถูกแชร์ต่อเป็นจำนวนมากก่อนที่ในเวลาต่อมา ผู้โพสต์จะมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ภาพตายายคู่นี้นั้นคือตาจำเนียนและยายน้อยแท้จริงเป็นแม่ลูกกันโดยมารอลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทยสาขาท่ามะเขือจังหวัดกำแพงเพชรโดยเจ้าหน้าที่ธนาคารได้ช่วยเหลือจัดคิวให้ทั้งคู่ได้รับบริการเป็นคิวแรก และได้ลงทะเบียนกันเป็นที่เรียบร้อย โดยทั้งคู่บอกว่าออกเดินทางจากบ้านที่อยู่ห่างออกไปกว่า สามสิบห้า กิโลเมตรออกมาตั้งแต่เที่ยงคืนมาถึงธนาคารตอนตีสามและล่าสุดมีผู้ใจบุญติดต่อให้การช่วยเหลือเป็นจำนวนมากแล้ว ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ